สวัสดีครับเกษตรกรฝึกหัดครับวันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสี่ นะครับ หลังจาก เมื่อ สองวันที่แล้วนะครับมี พายุฤดูร้อน มาก็ ประมาณนี้นะครับ ไผ่เราก็ล้มไปหนึ่งต้น นะครับจริงๆเราก็จะตัดออกได้แหละนะครับ ไม่ทันได้ตัด มันก็ล้ม สภาพสวนเราตอนนี้ก็ยัง เหมือนเดิมแหละนะครับที่เพิ่มเติมคือหญ้ายาวขึ้นนะครับ หญ้าก็ยาวขึ้นเดี๋ยวคงได้ตัดหญ้า กันนะครับ เอ่อ ตอนนี้ที่ ที่ยังพอได้ดูแลกันอยู่ก็คือ ถั่วพูต้นนี้แหละนะครับ ถั่วพูในตำนานต้นนี้ นะครับ หลังจากที่เราเก็บเมล็ด พันธุ์มันไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ ถั่วพูก็ยังไม่ตายนะครับเราพยายามที่จะไม่ให้มันตายแล้วมันก็ไม่ตายตอนนี้มันก็ โอ้ยติดฝักเรียบร้อยนะครับติดฝักเรียบร้อย ลมเข้า ผมไม่ได้ลงมาดู ค้างก็เอียงกัน ไปไหนก็ไม่รู้ ประมาณนี้นะครับอันนี้เรา เราช่วยมันนิดนึง ร่วงไปข้างล่าง ถ้ารอบนี้ไม่ถ้ามัน ไม่เก็บ เมล็ดพันธุ์ไม่ก็น่าจะรอดต่อไปได้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับถั่วพู ต้นนี้ต้นเดียวนะครับถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นว่าถั่วพูต้นนี้มัน เอ่อ มันมี สตอรี่นะครับ ที่ ยาวนานมากนะครับ ไม่ได้รดน้ำเพราะว่ามีฝนตก นะครับจริงๆผมก็รดวันเว้นวันนะครับ เอ่อ สภาพแปลงที่คุมฟางไว้ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับรอ ฝนนี้ว่า จะปลูกถั่วพูแหละปีนี้นะครับเพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์ถั่วพูที่เราเก็บไว้ เยอะเลยนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์แท้นะครับเมล็ดพันธุ์ถั่วพูพันธุ์แท้ที่ได้จาก ศูนย์เมล็ดพันธุ์ของอาจารย์โจรนะครับ เราเก็บไว้เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับแล้วรุ่นนี้ก็ตั้งใจว่าจะปลูก ใส่แปลงแบบนี้ทั้งแปลงเลยนะครับ ก็คุมแปลงไว้ด้วยฟางกับใส่ ปุ๋ย คอกขี้วัวไว้นะครับ ไปติดตามได้นะครับคลิปเก่าๆมี โอเคครับวันนี้คง พามาดูแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ